นี่คือการเอาชีวิตรอดในป่าที่ฉันเห็นแล้วรู้สึกสนุกที่สุด ผู้ชายและผู้หญิงที่ไม่รู้จักกันต้องอยู่รอดบนเกาะร้างด้วยอุปกรณ์พื้นฐาน พวกเขาให้ความอบอุ่นกันและกันและร่วมมือกันแก้ไขทุกปัญหา ตราบใดที่คุณมีทักษะการเอาชีวิตรอดในป่าที่แข็งแกร่ง การอยู่รอดบนเกาะแห่งนี้จะรู้สึกเหมือนกับไปพักผ่อน ครั้งนี้ทีมงานรายการเอาชีวิตรอดบนเกาะตัดสินใจประหยัดเวลา โดยเลือกทั้งหมด 8 ทีมมายังเกาะนี้ พวกเขาถูกจัดให้อยู่ในสถานที่ต่างๆ เพื่อเอาชีวิตรอด จากนั้นรวมตัวกันเพื่อเอาชีวิตรอดออกจากเกาะร้าง ครั้งนี้มีสาวๆเยอะมากกระบวนการน่าตื่นเต้น ขอให้ทุกคนเตรียมกระดาษทิชชู่มาด้วย การเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างเริ่มต้นแล้ว ทีมแรกคือเนทอายุ 28 ปี และดิสอายุ 29 ปี ดิสปัจจุบันเป็นดุษฎีบัณฑิตด้านจิตวิทยาและการเขียนโปรแกรม เป็นนักศึกษาหญิงที่เก่งมาก แน่นอนว่าเนทก็หล่อไม่แพ้กัน หลังจากที่ทั้งคู่พบกัน ดิสก็ดีใจจนแทบบินได้ ไม่คิดว่าทีมงานจะจับคู่เธอกับหนุ่มหล่อ ดิสตื่นเต้นจนไม่รู้จะพูดอะไรดี สรุปว่าน้ำลายเกือบไหลไปที่อื่นเลย โอ้โมใหม่เป็นไรนะ OKX เนทเห็นดิสตื่นเต้นขนาดนี้ เขาก็รู้วิธีการเอาใจคน จับมือของดิสไว้แน่น พี่ชายที่มีสติจะจดเคล็ดลับนี้ไว้ในสมุดโน้ตแล้ว แต่เขาเคารพฉันมาก ดังนั้นฉันรู้สึกดีใจมากที่ได้พบกันครั้งนี้ หลังจากที่อารมณ์สงบลง ทั้งสองตรวจสอบอุปกรณ์การเอาชีวิตรอดของตัวเอง ดิสพกมีดพระ ยังมีเชือกอีกหนึ่งมัด มันจะมีประโยชน์มากสำหรับการตกปลาบนชายหาด ทีมงานยังเตรียมไฟแช็กและกระทะให้พวกเขา พวกเขาสามารถอาศัยคู่มือการเอาชีวิตรอดนี้เพื่ออยู่รอดบนเกาะร้าง นั่นเป็นสิ่งที่ทีมงานเตรียมไว้ให้พวกเขา เช่นบนเกาะร้างตรงข้ามมีที่พักครึ่งหนึ่งที่ยังไม่เสร็จ ทั้งสองคนต้องร่วมมือกันเพื่อหามัน และต้องเสร็จสิ้นส่วนที่เหลือด้วยตัวเอง ทีมงานเลือกคนตามหน้าตาเหรอ ผู้เข้าแข่งขันหน้าตาดีไม่ต้องจัดที่พักพิงเลยเหรอ ผู้เข้าแข่งขันทีมที่2คือลอเรนอายุ 30 ปี และรักอายุ 33 ปี ทั้งสองมีหน้าตาที่ดีทีเดียว อีกคู่หนึ่งของหนุ่มสาวหล่อสวย ทั้งสองพบกันและไม่ตื่นเต้นเหมือนดิสกับเนท ทั้งคู่ก็เตรียมอุปกรณ์เอาชีวิตรอดพื้นฐานมาด้วยเช่นกัน จากนั้นก็ตามแผนที่ไปยังจุดหมายที่ท้าทาย ทีมที่ 3 คืออาเรียลอายุ 30 ปี และสเตฟานอายุ 31 ปี ทั้งคู่มีมือที่ปกติดี อย่างน้อยก็ไม่ใช่คู่ที่หล่อสวย ทั้งสองคนเมื่อเจอกันก็ไม่ได้ตื่นเต้นเกินไป และก็ไม่ได้อึดอัดเกินไป โดยรวมถือว่าปกติดี เธอนิสัยดีมาก ไม่มีข้อบกพร่องเลย นี่ทำให้เกิดความฮือฮาใช่ฉันเห็นคนนี้แล้ว ฉันก็คิดว่าโอเคเขาดีมาก ฉันบอกแล้วว่าฉันต้องการเขา สตีเฟนยังจะทำให้อาเรียลไม่ต้องกังวลเรื่องกินอยู่ อย่างไรก็ตามความสามารถของตัวเองก็พิสูจน์ได้ อยู่บนเกาะคนไม่เยอะ โมก็ไม่ต้องกลัวเขิน อาเรียลนำหนังวัวและขวานมาด้วย อย่างไรก็ตามสตีเฟนนำกระเป๋ามา6ใบ ส่วนกระเป๋าอะไรนั้น ทุกคนสามารถจินตนาการได้ อย่าพูดว่าสตีเฟนมีแผนอะไรเลย ฉันเห็นสายตาของอาเรียลก็อยากกินสตีเฟนเหมือนกัน ทีมที่ 4 คือเจ อายุ 25 ปี และคริสอายุ 9 ปี ก่อนที่จะออกจากเกาะ เจดีใจจนกระโดดเต้นไปมา เหมือนกับหมีที่จับคู่สำเร็จ แน่นอน คริสก็รอไม่ไหวแล้ว แต่พอเจอกันกลับทำท่าทางเรียบร้อย ดูเหมือนทั้งคู่พยายามควบคุมอารมณ์ เจที่ยังหนุ่มไม่รู้จะทำยังไงดี ในขณะที่คริสเริ่มตื่นเต้นแล้ว ดังนั้นฉันรู้สึกตื่นเต้นมากฉันไม่รู้ว่าฉันแค่มีร่างกายใหญ่ที่สุด ฉันคิดว่ามันต้องมีประกายโรแมนติกแน่ๆ ทั้งคู่ต่างก็ชอบคู่หูของตัวเองมาก ตลอดการสนทนาไม่ได้พูดถึงเรื่องการเอาชีวิตรอดเลย ดูเหมือนจะเป็นการนัดเจอกันมากกว่า ดีและเนทกำลังหาที่หลบภัยระหว่างทาง ทั้งคู่คุยกันอย่างสนุกสนาน ดีเติบโตขึ้นมาในจีนตั้งแต่เด็ก ทีมเล็กๆ ได้ไปเยี่ยมชมสถานที่มากมาย ทั้งหมดนี้กลายเป็นความทรงจำของเธอ เดินคุยกันไปเรื่อยๆ ไม่นานก็ถึงจุดหมาย พบที่พักครึ่งสำเร็จรูปที่ทีมงานเตรียมไว้ให้ พวกเขาเอาใบต้นมะพร้าวมาปิดหลังคาที่พัก ส่วนดิสก็ใจดีมากที่เคี้ยวเนื้อมะพร้าวทาให้เนท น้ำมันมะพร้าวสามารถป้องกันแดดได้ โอเครูปร่างก็เซ็กซี่มาก หุ่นล่ำสันหุ่นดีขายาวน่ากิน ส่วนลอเรนกับเคนถูกทิวทัศน์งดงามดึงดูด ภารกิจหลักของพวกเขาไม่ใช่การสร้างที่พักพิง แต่เป็นการไปอาบน้ำในทะเล หลังจากอาบน้ำเสร็จอารมณ์ก็ดีขึ้นเยอะ ในขณะที่พูดคุยกัน ลอเรนถามคลากว่าเป็นลูกเสือหรือเปล่า ฉันเชื่อว่าใครที่ไม่โง่ก็รู้ว่าจะตอบยังไง พวกเขาหาที่ราบอีกแห่งหนึ่ง เตรียมที่จะสร้างที่พักที่นี่ ลอเรนตั้งใจจะใช้ไม้ไผ่ที่นี่สร้างที่พัก เปลือกมะพร้าวแห้งสามารถใช้จุดไฟได้ ไม่นานพวกเขาก็สร้างที่พักเสร็จ ภารกิจต่อไปคือการจุดไฟ ลมทะเลตอนกลางคืนแรงมาก การจุดไฟไม่เพียงแต่ช่วยไล่ยุงแต่ยังช่วยให้อบอุ่น อาลีนและสตีเฟนก็หาที่พักที่ทีมงานจัดเตรียมไว้ได้ ต่อไปพวกเขาแค่ต้องปรับปรุงเล็กน้อยก็สามารถย้ายเข้าไปอยู่ได้ พวกเขาตัดใบมะพร้าวมาทำหลังคาที่พัก เพียงไม่นานก็ทำที่พักที่สมบูรณ์แบบได้ ฉันทำที่พักเสร็จในไม่กี่นาที ฉันรู้แล้ว เจและคริสกำลังเตรียมก่อไฟ คริสใช้มีดขูดไม้ไผ่เป็นเชื้อไฟ แล้วใช้เครื่องจุดไฟขูดอย่างแรง ดูเหมือนจะไม่ชำนาญ แต่ไม่เป็นไร คริสยังคิดจะใช้ผมของเจเป็นเชื้อไฟ หลังจากลองครั้งที่สอง ไฟก็เริ่มติดขึ้นมา มีไฟไม่เพียงแต่สามารถต้มน้ำดื่มได้ ยังสามารถย่างปลาและอาหารทะเลได้ เมื่อเวลาผ่านไปถึงค่ำ คู่แข่งทุกคู่ก็คุยกันอย่างสนุกสนาน วันแรกผ่านไปอย่างราบรื่นมาก มีไฟให้ความอบอุ่นจึงไม่รู้สึกหนาว วันที่สองตอนเช้า สตีเฟนและอาเรียลนอนจนถึงเช้ามืด8 โมงเศษ ทั้งสองคนนอนกอดกันและยังไขว้นิ้วกันอีก สถานการณ์แบบนี้เป็นเรื่องปกติ เพราะคืนที่ชายหาดมันเย็นกว่า ชายหนุ่มปกป้องและให้ความอบอุ่นแก่หญิงสาวถือเป็นเรื่องควรทำ ทั้งสองตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกมีความสุขมาก ดูเหมือนว่าคืนที่ผ่านมานอนหลับสบาย หลังจากตื่นนอนพวกเขาวางแผนที่จะล่าสัตว์เพื่อทำอาหารเช้า ทุกคนอย่าแปลกใจ ฉากกอดจูบแบบนี้มันปกติมาก แค่ปกติไม่ได้แสดงให้ทุกคนเห็นเท่านั้นเอง พวกเขาตามคู่มือการเอาชีวิตรอดที่ทีมงานให้มา วางแผนทำกับดักจับนกอูฐ หวังว่าจะได้กินเนื้อที่นี่ และวันนี้ดิสกับเนทก็มีแผนของตัวเอง ดิสเริ่มทำรองเท้าจากหญ้าตั้งแต่เช้า แต่รองเท้าแบบนี้จะมีประโยชน์จริง ๆ หรือเปล่านะ นอกจากนี้พวกเขายังต้องหาทางหาแหล่งน้ำจืด นี่คือภารกิจสำคัญของพวกเขาในวันนี้ แต่ก่อนนี้มีต้นมะพร้าวเยอะมาก พวกเขาพบมะพร้าวลูกใหญ่ใต้ต้นมะพร้าว บนต้นยังมีอีกเยอะ พวกเขาไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีน้ำจืดดื่มชั่วคราว น้ำมะพร้าวช่วยดับกระหายได้ เนื้อมะพร้าวช่วยให้อิ่มท้อง เป็นอาหารเช้าที่อุดมสมบูรณ์จริง ๆ วันนี้ทีมที่ 5 จะขึ้นเวทีต่อไป เธอคือธานีอายุ 32 ปี เห็นได้ชัดว่าเป็นสาวผมบลอนด์อีกคน และเนลสันอายุ 28 ปี ทั้งสองคนคุยกันอย่างสนุกสนานหลังจากพบกัน เห็นได้ชัดว่าธานีชอบเพื่อนร่วมทีมของเธอมาก ฉันอดใจไม่ไหวจริงๆ ฉันจ้องมองที่นั่นตลอดเวลา ปากบอกไม่อยากจ้องมองตลอด แต่ใจจริงอยากจะหยิบกล้องขยายมาดูแล้ว ทั้งสองคนตามคู่มือการเอาชีวิตรอด เดินเท้าไปยังจุดหมายเพื่อเริ่มท้าทาย คู่ที่ 6 คือโรอายุ 29 ปี ก่อนที่เธอจะมาที่นี่เธอมีความคิดยึดมั่นในการมีคู่ครองเพียงคนเดียว แต่หลังจากตัดสินใจมาที่นี่ เธอกลัวที่จะอยู่คนเดียวมาก อยากแบ่งปันความสุขกับคนอื่น ฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไร พูดถึงการสวมหมวกสีเขียวได้แบบสดชื่นมาก เดวิดอายุ 33 ปีเป็นคู่หูของเธอ หลังจากที่พวกเขาพบกันก็ไม่ได้มีอะไรร้อนแรงมากนัก อาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขินอาย พูดถึงเรื่องที่สภาพแวดล้อมที่นี่สวยงาม อาจจะเป็นครั้งแรกที่เจอคนแปลกหน้าแบบเปิดเผยเลยรู้สึกไม่คุ้นเคย กลุ่มผู้เข้าแข่งขันนี้มีอุปกรณ์เยอะมาก เรานำอุปกรณ์ดำน้ำมา และมีดเล่มหนึ่ง ทีมงานไม่เพียงแต่เตรียมอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับการเอาชีวิตรอดให้พวกเขา ยังมีแพหนึ่งลำด้วย ทีมงานเตรียมอุปกรณ์ดีขนาดนี้ ฉันเข้าใจจุดประสงค์ของทีมงานแล้ว ดูเหมือนจะไม่ใช่ให้พวกเขาเอาชีวิตรอดบนเกาะร้าง แต่ต้องการให้พวกเขามีลูกบนเกาะร้าง ธานีและเนลสันได้พบจุดหมายแล้ว แต่การจุดไฟไม่ค่อยราบรื่นนัก เอาแท่งจุดไฟมาขูด ก็ไม่เห็นประกายไฟเลย โชคดีที่ธานีอยู่ข้างๆไม่ได้บ่นอะไร แต่ก็ไม่หยุดให้กำลังใจเนลสันให้พยายามต่อไป ไม่นานพวกเขาก็สำเร็จในการจุดไฟได้ จริงๆ แล้วผู้ชายที่ประสบความสำเร็จต้องมีผู้หญิงสวยคอยสนับสนุน เนทและดิสใช้เวลาทั้งเช้าค้นหาบนชายหาด เก็บได้มะพร้าว2ลูกใหญ่ และกล้วย เนทใจดีป้อนกล้วยให้ดิสกิน ช่วงเวลานี้ฉันจริงๆ ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังบรรยายอะไรเลย พวกเขากลับมาที่ที่หลบภัย และวางแผนที่จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่สร้างแพ วิธีทำแพดูตามคู่มือการเอาชีวิตรอด เมื่อมีแพแล้ว โอกาสในการอยู่รอดของพวกเขาจะสูงขึ้น เริ่มทำแพเลย พยายามสร้างโครงสร้างหลักให้เรียบร้อย จากนั้นจึงผูกไม้ไผ่เข้ากับมัน คราวนี้มาดูกันว่าจะลอยได้ไหม สิ่งที่ฉันไม่คาดคิดคือแพนี้ แรงลอยกลับดีมาก หวังว่าพวกเขาจะไปเกาะอื่นเพื่อหาแหล่งทรัพยากรที่ดีกว่า ในขณะที่เนทและดิสกำลังสร้างแพออกทะเล ธานีและเนลสันได้สร้างบ้านพักในป่าแล้ว โอ้พระเจ้า ทีมงานรายการนี้ตั้งใจให้พวกเขาอยู่ยาวหรือเปล่า เนื่องจากทีมงานรายการได้จัดเตรียมที่พักครึ่งสำเร็จรูปไว้ให้ พวกเขาจึงมีเวลามากพอที่จะทำสิ่งอื่นๆ ดูเหมือนว่าทั้งหมดจะค่อนข้างสบายๆ ทั้งสองกำลังเตรียมตัวจุดไฟ ตลอดกระบวนการมีการพูดคุยและหัวเราะกัน เมื่อพวกเขานั่งริมทะเลชมวิว จู่ๆก็เห็นดิสและเนทพายแพเข้ามา ทำให้พวกเขาประหลาดใจมาก เพิ่งมาถึงเกาะวันแรกก็เริ่มเจอกันแล้ว ไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขาจะตกใจแค่ไหน แม้แต่ฉันยังตกใจจนกางเกงหลุดเลย ทำรายการเอาตัวรอดในป่ามาตั้งเยอะ ทีมงานก็ไม่บอกว่ามีเรื่องนี้ด้วย ธานีเห็นรูปร่างของเนทแล้ว ยังรู้สึกเหลือเชื่อ มีหนุ่มหล่อกล้ามท้อง 12 ลูกมาเลยทีเดียว สายตาไม่สามารถละจากตำแหน่งของเขาได้ ฉันกังวลมากเหมือนคางอยู่ตรงนี้แต่ตาอยู่ตรงนี้ไม่มีแบบนี้ รูปร่างของเขาดูดีมาก หมายถึงเขามีซิกแพค12 ก้อนเหรอ ฉันกังวลมากเหมือนคางอยู่ตรงนี้แต่ตาอยู่ตรงนี้ไม่มีแบบนี้ ธานีแสดงที่พักพิงของตัวเองให้พวกเขาดู ในขณะเดียวกันเนทก็ถูกธานีดึงดูด แต่ดิสอยู่ข้างๆดื่มน้ำส้มสายชูไปหลายขวดแล้ว คู่ที่ 7 กำลังจะขึ้นเวที เขาอายุ 32 ปีเป็นนักศึกษาปริญญาตรี และคาซี่อายุ 26 ปี ดูเหมือนว่าคู่นี้จะไม่ค่อยตื่นเต้นและดีใจเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าบนใบหน้าจะมีความคาดหวังและไม่มั่นใจ ทั้งสองพบกันอย่างเรียบง่าย ไม่ได้แสดงออกถึงความตื่นเต้นมากนัก แต่ดูเหมือนว่าบัณฑิตไม่ค่อยพอใจกับคู่ของเขา คาซีนำมุ้งและมีดพระมาด้วย ส่วนเบนคอมีธนูและมีดพระและกีตาร์หนึ่งตัว โอโนคิดว่ามาพักร้อนบนเกาะร้างเหรอ นึกว่านี่เป็นคู่ที่ปกติที่สุดแล้วนะ แต่ผลลัพธ์กลับทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆ คู่ที่ 8 คือไมเคิลอายุ 31 ปี และเชลซีอายุ 27 ปี ทั้งสองคนรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยเมื่อพบกัน อาจเป็นเพราะยังไม่คุ้นเคยกัน เชลซีดูเหมือนไม่มีอะไร แต่จริงๆ แล้วเธอมีความสุขมาก เชลซีชอบเพื่อนร่วมทีมที่แข็งแกร่ง และรูปร่างของไมเคิลก็ทำให้เธอพอใจ เชลซีไม่ใช่คนสวยมาก แต่ความต้องการของเธอสูงมาก โรและเดวิดมาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เป็นชายหาดที่สวยงามมากเช่นกัน ทั้งสองคนรีบลงน้ำเล่นอย่างสนุกสนาน พวกเขาลองใช้เครื่องดำน้ำ ทรัพยากรใต้น้ำมีความหลากหลายมาก อาฉากนี้ทำให้ฉันงงเล็กน้อย ฉันตรวจสอบชื่อเรื่อง3 ครั้งติดต่อกัน ผมกำลังบรรยายสารคดีการเอาชีวิตรอดในป่าไม่ผิดแน่ แค่ตอนทำวิดีโอปกติบางฉากไม่ได้แสดงให้ทุกคนดูเท่านั้นเอง เช่นเดียวกับที่ทีมงานเตรียมที่พักไว้ให้ เดวิดแสดงความแข็งแกร่งต่อหน้ารอน เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเก่งมาก ทำให้รอนหลงไหลจนอยากจะมอบเลือดแรกให้ทันที ฉากนี้ทำให้ลิงบนต้นไม้ถึงกับงง ไมเคิลและเชลซีที่นี่ก็เจอที่พักในที่สุด เป็นเตียงไม้ไผ่ที่สวยงาม แต่ยังต้องปรับปรุงหลังคาที่พักอาศัย พวกเขาวางแผนว่าจะปรับปรุงที่พักอาศัยอย่างไร เก็บใบปาล์มรอบๆที่พักอาศัยมาใช้เป็นโครงสร้างหลังคา ไมเคิลทำงานอย่างขมักเขม้น เก็บใบปาล์มได้จำนวนมาก ใบปาล์มเหล่านี้เพียงพอที่จะปรับปรุงที่พักอาศัยแล้ว กระบวนการทั้งหมดเป็นไปอย่างราบรื่น รู้สึกเหมือนกำลังเล่นสนุก เวลาผ่านไปจนถึงค่ำ ทุกทีมมีช่วงเวลาที่สบายมาก เบนยังเล่นกีตาร์ให้แคสซี่ฟัง ทำให้ชีวิตที่น่าเบื่อ มีความสนุกเพิ่มขึ้น เช้าวันที่ 3 ลอเรนและลักก็เริ่มศึกษาคู่มือการเอาตัวรอด พวกเขาก็วางแผนที่จะไปที่อื่น เพื่อหาทีมอื่นๆ อาจจะอยู่รอดได้ดีกว่าถ้าอยู่ด้วยกัน พวกเขาตัดสินใจที่จะรื้อที่พักออก แล้วไปสำรวจที่อื่นต่อ เดวิดตื่นเช้ามาก็บ่น ที่นี่มีแมลงเยอะมาก เมื่อคืนโดนกัดเป็นหมื่นครั้ง โรกับเดวิดวางแผนว่าจะล่าสัตว์หรือเก็บน้ำจืดยังไงต่อไป ในขณะเดียวกันเธอก็อยากไปผสมกับทีมอื่นๆ เพื่อให้มีทรัพยากรมากขึ้น และสามารถอยู่รอดได้ดีขึ้น หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางไปยังเกาะอื่นๆ แต่ทางด้านเจและคริส พวกเขาเปิดมะพร้าวเพื่อทำอาหารเช้าแต่เช้า มะพร้าวเป็นอาหารที่หาได้ง่ายที่สุดบนเกาะในตอนนี้ กลุ่มผู้แข่งขันนี้ก็ต้องการไปผสมกับทีมอื่นเช่นกัน เตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วออกเดินทาง ดูเหมือนฤดูกาลนี้จะเป็นการเอาชีวิตรอดกันเป็นกลุ่มมากขึ้น เฉพาะไมเคิลกับเชลซีที่เลือกไปนอนอาบแดดที่ชายหาด พวกเขายังไม่มีแผนที่จะรวมกลุ่มกับทีมอื่น แต่เลือกที่จะปรับปรุงที่พักพิงของตนเอง แต่ถ้าคุณไม่อยากเจอปัญหา ปัญหาก็จะมาหาคุณเอง แร็กกับลอเรนไม่คาดคิดว่าจะมาถึงเกาะของพวกเขา และยังเอาทรัพย์สินทั้งหมดมาด้วย โชคดีที่ไมเคิลและเชลซีตกลงให้ลอเรนและลักเข้าร่วม ทีมของพวกเขาก็แข็งแกร่งขึ้น สตีเฟนและอาเรียลกำลังทำกับดักปลา ดูค่อนข้างประณีตทีเดียว แต่กรงปลาต้องใช้คนสองคนทำด้วยเหรอ ฉันสงสัยว่าพวกเขาใช้ข้ออ้างทำกับดักเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ฉันไม่มีหลักฐาน ตอนที่กำลังทำงาน สเตฟานเห็นเดวิดกับโรเดินเข้ามา เขารู้สึกประหลาดใจมาก ไม่คิดว่าจะมีผู้เข้าแข่งขันคนอื่นมาที่นี่ พวกเขาก็เปลี่ยนจากทีม2คนเป็นทีม4คนได้สำเร็จ พวกเขาหารือกันเกี่ยวกับแผนการต่อไป แบ่งหน้าที่เพื่อเตรียมตัวสำหรับการเอาชีวิตรอด ไมเคิลกับลอเรนที่นี่ก็เป็นกันเองมาก พวกเขากำลังเตรียมจุดไฟ บนเกาะร้างถ้ามีไฟ ก็เหมือนกับมีทุกอย่าง อย่างไรก็ตามที่ดิสกับเนทและกลุ่มอีก2คนนี้ พวกเขาก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบเช่นกัน สาวๆเตรียมจุดไฟ ขณะที่หนุ่มๆช่วยกันปรับปรุงที่พักพิงและตัดไม้ นี่เป็นการเอาชีวิตรอดในป่าที่สนุกที่สุดที่ฉันเคยเห็นมา ที่นี่สามารถตอบทุกข้อสงสัย และความอยากรู้อยากเห็นของทุกคน